สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญหลวงปู่พัฒน์นะครับผมบุญญากาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อ่านี่เลยนะครับผมเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ รวยสมปรารถนา เก้าเก้า นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ รูปแบบกล่องก็แบบนี้เลยนะครับ อ่าสำหรับรายการรุ่นรุ่นนี้นะครับ ผู้สร้าง ทีมงานรวยรับทรัพย์นะครับอ่า ก็เป็นทีมงานรวยรับทรัพย์ได้จัดสร้างนะครับ รุ่นนี้นะครับอ่ารูปแบบกล่องอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะลุ้นหลายแบบนะครับสำหรับท่านไหนมีรายการลุ้นนะครับ ผมก็ได้แกะแล้วนะครับหนึ่งลังนะครับ มีลุ้น นี่นะครับผมเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำฝังเพชรนะครับ แล้วก็ลงยามาสเตอร์พีซหน้าหลังนะครับ ซึ่งผมก็ได้ลุ้นมาแล้วครับ แต่ผม ไม่ได้นะครับอ่านี่นะครับผมพิธีปลุกเสกนะครับอ่า นี่นะครับสำหรับทีมงานเขานะครับ อ่านี่นะครับ ถวายเงินหลวงปู่พัดนะครับสำหรับรุ่นนี้มา ผมจะพามาดูรูปแบบเหรียญดีกว่านะครับ เอาที่ผมแกะได้นะครับ รุ่นนี้เนาะผมก็ได้ มาสเตอร์พีซ เต็มทั้งหมดสามเหรียญนะครับพี่ๆอ่าก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ แล้วก็ได้เงินหน้ากากทองคำเหรียญหนึ่งนะอ่ะผมขออนุญาตให้ดูเงินหน้ากากทองคำเหรียญหนึ่งก่อนนะครับ นี่นะครับโอ้โหนี่นะครับโชคดีมากเลยนะครับลุ้นได้เงินหน้ากากทองคำนะครับ รูปแบบเหรียญสวยงามนะครับ รุ่นนี้นะครับอ่า ทำต้นแบบมาจากเหรียญรวยพญาไก่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อรวยหรือ เกจิได้หลายรุ่นนะครับ ได้ต้นแบบมา จากตรงนั้นก็ว่าได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอ่ะมาดูข้างหลังนะครับ อ่าข้างหลังก็จะเป็นรูปไก่นะครับ อ่าแล้วก็มีนักษัตรล้อมรอบเลยนะครับอ่าสิบสองนักษัตรล้อมรอบนะครับ อ่า ตัวอย่างมาจาก รวยพญาไก่นะครับอ่านี่คือเงินหน้ากากทองคำนะครับเหรียญนี้เนาะอ่าผมก็โชคดีมากเลยครับที่ผมได้เหรียญนี้มานะครับอ่ะ มาดูเหรียญต่อไปเลยครับไม่รอช้านะครับท่านไหนชอบรายการไหนก็แอด ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์โทรมาแล้วกันนะครับ ผมก็จะขึ้นไว้ทาง หน้าจอด้านบนนะครับ ก็แอดมาสอบถามกันได้นะครับ หรือติดตามทางไลฟ์สดได้ครับอ่าผมก็เปิดนะครับ ได้เนื้อเงินมานะครับ ทั้งหมดสามเหรียญนะเป็นเงินหน้ากากทองคำหนึ่งเหรียญแล้วก็เงินลงยาพื้นน้ำเงินขอบแดงหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ลงยามาสเตอร์พีซนะครับ โอ้โหเป็นไงแล้วครับผม สวยไหมล่ะครับพี่ๆอ่าสวยมากเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมอ่าผมจะส่องกล้อง ให้ดูนะครับนักษัตรนะครับ งานสวยมากเลยนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆนี่นะครับ สวยคมนะครับน่าเก็บน่าสะสมนะครับ รุ่นนี้นะครับ อ่า โอ้โหนั่นเห็นไหมครับนักสัตว์นะครับ นี่นะครับงานสวยมากครับพี่ๆนี่นะครับโอ้โห สวยสุดๆเลยครับ นี่ไก่นะครับอ่ะผมให้ดูประมาณนี้นะครับนี่คือเหรียญแรกที่ผมได้นะครับผมจะให้ดูเหรียญที่สองที่ผมได้ด้วยนะครับแล้วผมจะให้ดูทีละเนื้อไปเนาะ อ่าเหรียญที่สองที่ผมได้เป็นลงยามาสเตอร์พีซนะครับ นี่ ลงยามาสเตอร์พีซแบบเต็มมีแบบเต็มแล้วก็แบบไม่เต็มนะครับ นี่นี่เป็นลงยาพื้นแดงขอบน้ำเงินนะครับคือจะสลับกันนะครับ อ่าเหรียญเมื่อกี้จะเป็น พื้นเงินขอบแดงนะครับ แต่อันนี้เป็นพื้นแดงขอบเงินนะครับนะครับอ่าถือว่าสวยงามโชคดีนะครับแล้วก็ได้ลงยามาสเตอร์พีซด้านหลังทั้งสองเหรียญเลยนะครับโอ้โหอันนี้จะลงไก่ด้วยนะครับลงไก่สวยนะครับเหรียญเมื่อกี้จะไม่ลงไก่เนาะเหรียญนี้จะลงไก่นะครับพี่ๆนี่นะ อ่านี่จะไม่ลงไก่อันนี้จะลงไก่นะครับ งานโคตรสวยนะครับรุ่นนี้นะครับ อ่า นี่ครับโอ้โหลงยาไก่ไก่บล็อกงานอย่างคมนะครับงานคุณภาพนะครับ อ่ามีถุงเงินมีถุงทองนะครับ อ่ามีพศนะครับวัดห้วยด้วนนะครับพศนะครับนี่ กุยพื้นลงยาสวยมากครับรุ่นนี้นะครับกุยพื้นลงยาสวยมากครับพี่ๆนี่ ใบหน้าหลวงปู่พัดนะครับไม่ต้องส่องกล้องก็ชัดนะครับนี่ โอ้โหสวยงามมากเลยครับมามาดูอีกเหรียญหนึ่งที่ผมลุ้นได้ในลังนะครับซึ่งผมแกะมานะครับ นี่มาสเตอร์พีซเป็นทองทิพย์นะครับอ่านี่ก็สวยอีกแบบนะครับ นี่ ลงยาข้างในฟ้า ขอบน้ำเงินนะครับโอ้โหลงยาจีวรรุ่นนี้ไม่มีเนื้อทองแดงนะครับมีแต่เนื้อบนๆนะครับเป็นทองทิพย์ เป็นซาตินเป็น สาม เค เป็นอัปปาก้าเลยนะครับ เป็นนวะเป็นเนื้อเงินนะครับอ่าโอ้โห สวยไม่สวยดูเองแล้วกันนะพี่ๆเนาะอ่าพิจารณาเองแล้วกันครับรุ่นนี้นะครับ อ่าซึ่งตัวผมมองว่ารุ่นนี้สวยงามมากนะครับ บล็อกสวยงานสวยนะครับนี่ อ่าผมจะไล่ให้ดูไปทีละเนื้อนะครับ อ่าให้ดูไม่หมดนะครับอ่าผมจะให้ดูนวะนะครับ สำหรับนวะเหรียญนี้จะมีสองแบบนะซึ่งผมได้แกะ ลุ้นเจอนะครับนี่อ่า มีไหนชอบนวะไหมครับโอ้โห นวะก็อย่างสวยนะพี่เนาะนวะก็อย่างสวยนะเห็นไหมนวะขอบแดงลงยากีวรนะ ดูดุดุดันดันนะครับสำหรับนวะนะนี่ โอ้โหเห็นไหมครับจะตอกนอนหนูนะครับนวะนะครับ โอ้สวยนะนวะก็สวยนะครับ อ่ามาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับนวะนะ เมื่อกี้ลงยาพื้นขาวนะครับ อ่านี่ลงยาพื้น พื้นส้มนะครับพื้นส้มหรือพื้นแดงมันจะลมดำก่อนเนาะแล้วมาลงยามันเลยจะเป็นอย่างนี้นะครับพี่ๆเนาะนี่ อ่านี่คือนวะนะครับ สวยนะครับสวยนะรุ่นนี้ อ่าถ้าไหนชอบเนื้อไหนทักผมมาแล้วกันนะครับมีแต่เนื้อบนๆดีๆครับอ่ามาดู ลงเฉพาะตัวไก่นะครับอ่าก็จะมีลงเฉพาะตัวไก่ด้วยนะไม่ได้ลงยามาสเตอร์พีซเต็มนะครับเห็นไหมครับ อ่านะครับจะลงเฉพาะตัวองค์ไก่นะครับเห็นไหมครับนี่ อ่าซึ่งผมก็เปิดมา ก็ได้อยู่ ห้าหก เหรียญนะสำหรับลงยาไก่นะจะเป็นลงยาแบบเดียวกันหมดเลยครับ อ่าจะเป็นรายการนี้นะครับ ลงยาไก่แบบนี้นะ อ่าก็ถือว่าได้มา ห้าหก เหรียญนะแล้วก็จะเป็น ชุบชุบทองลงยาไก่นะครับนี่ก็มีนะชุบทองลงยาไก่ นี่นะครับชุบทองลงยาไก่นะครับเห็นนะครับ อ่าชุบทองลงยาไก่แล้วก็ได้ชุบเงินลงยาไก่นะครับ ชุบเงินลงยาไก่ นี่นะครับ โอ้สวยงามครับพี่ๆรุ่นนี้สวยงามนะครับเห็นนะครับนี่ลงยาไก่นะครับ สวยจริงๆบล็อกงานโคตรคมเลยนะครับอ่ะมาดู เนื้ออัปปาก้าดีกว่าอัปปาก้านะครับ สวยนะครับสวยทุกเนื้อนะครับอัปปาก้าเป็น สอง เค สาม เค นะผมจะให้ดูบางรายการเท่านั้นครับนี่ อัปปาก้ายาแดงนะครับ งานสวยบล็อกคมมากครับพี่ๆดูเลยครับผม เหรียญนี่เด้งนูนออกมาเลยนะครับเหรียญเด้งนูนออกมาเลยนะ นี่สวยมากครับพี่ อือหือ ฮะชอบแบบไหนทักมาแล้วกันนะครับผมนะอันนี้เป็นทองทิพย์ยาแดงนะครับ มียาแดงยาฟ้ายาน้ำเงินประมาณนี้นะครับรายการนี้นะครับจะลงยาแทบทุกรายการเลยนะครับ ไม่ลงยาจะเป็นพวกชุบเงินพวกซาตินโดดๆนะครับเป็นงานซาตินนะครับนี่ สวยทุกรายการนะครับอ่าผมให้ดู ซาตินนะครับอันนี้ทองทิพย์ซาตินนะครับรายการนี้ อ่านี่สวยไหมล่ะครับผม ทองทิพย์ซาตินนะครับ ไม่ต้องแกะจากซีลผมว่าก็มองชัดสวยงามนะครับพี่ๆอ่าเราไม่ต้องไปแกะ ออกก็สวยนะมาอัปปาก้าซาตินบ้างดีกว่า อ่าอัปปาก้าซาตินนะครับ อือหืองานสวยบล็อกคมหน้าเหมือนหลวงปู่พัดมากเลยครับ นี่นะครับออกแบบรูปแบบเหรียญสวยงามนะครับ นี่เห็นไหมครับพี่ๆอ่ะโอเคครับผมอัปปาก้าซาติน อ่ะยาฟ้า อ่ายาแดงแล้วมาดูยาฟ้าดีกว่า อ่านี่นี่ลงยาฟ้านะครับพี่ลงยาฟ้าขอบน้ำเงินนะ อ่าชอบแบบไหนทักมาแล้วกันนะผมอ่ะผมได้ดู ผมยังไม่เอารายการไหนให้ดู อ่าเนี่ยชุบเงินนะครับชุบเงิน อ่านี่รายการชุบเงินนะครับ สวยนะครับสวยนะสวยทุกรายการครับพี่ๆอ่า อ่าให้ดู สอง เค ดีกว่านะพี่เนาะ สอง เค อ่านี่ครับผม สอง เค นะครับนี่ รายการนี้คือ สอง เค โอ้โห สวยมากครับพี่สวยมากครับผม นี่ สอง เค นะครับรายการนี้ ชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นนะครับหลวงพ่อพัดช่วงนี้ออกมาหลายรุ่นหลายรายการนะครับเก็บตามชอบนะครับ อ่าค่อยๆเก็บไปนะครับพี่ๆผมก็มาทำคลิปให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่ามาแบ่งปันมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่ามีรุ่นไหนอัปเดตมาใหม่ออกมาบ้างนะครับนี่ สวยงามทุกรุ่นทุกรายการนี่คือ สาม เค นะครับพี่ๆเนี่ย อื้อหือสวยมากครับพี่ๆสวยทุกรายการเลยครับ อ่า ผมยังไม่ให้ดูเหรียญไหนอีก หลักๆก็จะมีรายการประมาณที่ผมให้ดูไปตัวอย่างข้างต้นนะครับพี่ๆเนาะ อ่ามันก็จะมีแบบประมาณอย่างนี้แหละครับ แต่ว่าลงยาเต็มแทบทุกเหรียญนะครับนี่นะครับ อ่านี่ อันนี้ผมก็ให้ดูเนาะอ่ะมาให้ดูประมาณนี้แล้วกันพี่ ถ้าไหนชอบรายการไหนก็แอด ไอ ดี ไลน์ เพิ่มเพื่อนมาเลยนะครับแล้วก็ทัก ไลน์ ผมมาเลยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามผมฝากติดตามช่องนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับรวยๆเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับผม